อยู่หรือบ่อยู่ก็ ไม่อยู่ อยู่หรือบ่อยู่ก็ ไม่อยู่ แม่อยู่บ่
กดแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ จะพามาชมสวนแตงกวาพืชที่ปลูกระยะเวลาสั้นๆ 45 วันได้ผลผลิตค่ะสำหรับเกษตรกรมือใหม่และมือเก่าค่ะ บางท่านเคยปลูกแล้ว วันนี้เราจะไปดูระยะเวลา 15 วันที่ต้นเขากำลังจะเจริญเติบโตกันค่ะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นขาวๆไกลๆนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นตาข่ายที่ใช้ในการให้แตงกวาเกาะค่ะ นี่เราไปใกล้ๆนะ ยังไม่เห็นต้นแตงกวาเลยค่ะ แล้วก็จะมีเสาหลักที่เป็นไม้ไผ่แบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลย อุ้ยว่าไปแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนี่ที่ไปดักนก <laughs> ตอนเด็กเคย แต่ไม่ใช่ มันรูใหญ่เกิน ต้นเท่านี้เลยนะ 15 วัน <laughs> คิดจินตนาการไปเรื่อยนะ เห็นไหมนี่ เหมือนเขาไปดักปลาดักอะไรเลยเนาะ <laughs> ตาข่ายนี่ซื้อมานะเนี่ย เป็นตาข่ายสำเร็จรูปค่ะ สานเองก็ได้ แต่ใช้เวลาเยอะ ไม่ต้องเสียเวลาหรอก ไปซื้อสำเร็จรูปเอานะคะ ส่วนไม้ไผ่นะคะ ที่เห็นสูงๆแบบนี้ จะเป็นไม้ไผ่ คือความสูงประมาณ2เมตร20เซนค่ะ นี่เราก็จะชมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ระเหยไปนี่ ระยะเวลาสั้นๆเลยนะนี่ 45 วัน แต่ต้นเล็กๆแบบนี้ 15 วัน เอ๊ะ ว่าไปแล้วมันใช้ระยะเวลาอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า 45 วัน ต้นจะสูงขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อีกสวนหนึ่งค่ะ คนละสวนกันนะ มาอีกหนึ่งสวนนะคะ จะเป็นสวนที่ต้น โอ้ย ผ่านต้นมะละกอเห็นไหม <laughs> ต้องถ่ายทุกอย่าง มาแล้วนี่ไง 45 วันเก็บผลผลิตได้ เห็นไหมเนี่ย ต้นสูงๆแบบนี้ ท่านใดเคยเห็นดอกแตงกวาไหม ดอกสีเหลืองๆ บางท่านบอกฉันเคยเห็นแล้วแหละ นี่บางท่านก็ยังไม่เคยเห็นไง นี่เห็นไหมดอกใหญ่ๆแบบนี้ ไม่ใหญ่หรอกดอกเล็กอยู่ <laughs> เป็นแตงกวารุ่นยาวๆเลยนะ ที่เขาใช้ขายทำส้มตำอ่ะ ลองไปดูนะ เวลาเขาใช้ทำส้มตำเขาจะใช้แตงกวาชนิดนี้ นี่เลยนะคะ โอ้โห ว่าแล้วทำไมถึงตะข่ายแบบว่าสีขาวๆสูง เนี่ยเขาจะเกาะขึ้นแบบนี้เลย ปีนขึ้นแบบนี้เลยเป็นพุ่มๆนะคะ วันนี้คือทางเจ้าของสวนเขาไม่อยู่บ้าน เราก็แอบๆเข้ามา โอ้ไม่ได้แอบหรอกขออนุญาตแล้วทางโทรศัพท์นะคะ โทรแจ้งนะคะ โทรให้ลูก ไม่ใช่โทรเองหรอก ให้ลูกชายเขาโทร เราก็เข้ามานี่ ทีแรกว่าจะอุดหนุนเขาแตงกวาสัก1ถุงนะคะ หน้าสวน แต่ว่าพอดีต้องรอให้กับเจ้าของสวนนะมาเก็บก่อน เราก็เลยแบบว่าวันนี้ไม่ได้แตงกวาเลย แต่เราพาชมนะ วันนี้เขาเก็บไปตลาดกันแล้ว ปกติจะเก็บได้ทุกวันค่ะ แต่ถ้าให้ดีนะคะ ควรเว้นระยะห่าง 2 วันเก็บครั้งหนึ่งเพื่อให้ลูกแตงกวาโตค่ะ เห็นไหม เสาสูงมาก 2 เมตร 20 คือปักลงดินประมาณ10เซนหรือบางท่านอาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะ นี่ เป็นแบบนี้เลย ระยะห่างระหว่างเสานะคะ ที่เป็นแถวยาวๆแบบนี้นะ ระยะห่าง2เมตร50ค่ะ หรือแล้วแต่นะคะบางทีเราไม่ต้องใช้ทฤษฎีหรือว่าอะไรมากมายใช้ปฏิบัติ แต่นี่ถามพี่สาวแล้วพี่สาวบอกว่า2เมตร50ระยะห่างระหว่างเสาแถวเรียงยาวๆเลยค่ะเป็นเสาไม้ไผ่ แบบนี้เลยนี่นะคะ นี่มีตะข่ายเกาะตะข่ายขึ้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ วันนี้นะคะลืมบอกพิกัดเราพิกัดอยู่ที่ อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะไม่ไกลไม่ไกลก็อยู่จังหวัดเลยเหมือนเดิมค่ะปลูกได้ทุกพื้นที่แหละขอให้มีน้ำนะคะแตงกวานะ เราก็เดินชมเดินเดินสาวสวนแตงแห่งเมืองจังหวัดเลย <laughs> จังหวัดเลยนะไม่ใช่เมืองสุพรรณนะ วันนี้พาชมสวนแตงท้องฟ้าก็สวยสวยนะคะสวยเหลือเกิน นี่เห็นลูกเขาไหมนี่ลูกเขาเก็บไปแล้วนะเนี่ยยังเล็ดลอดอีก2วันเก็บครั้งหนึ่งดีที่สุดเนาะ นี่เราก็เดินชมสวนแตงเขาเหมือนสวนตัวเองแหละวันนี้นะเพราะว่าเจ้าของสวนไม่อยู่ลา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  <laughs> ชมสวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะพี่สาวก็อธิบายเกี่ยวกับว่าเขาต้องติดสปริงเกอร์ด้วยนะคะเพื่อจะใช้ เขาเรียกอะไรผ่อนแรง ผ่อนแรงเราไม่ต้องรดน้ำแบบให้เหนื่อยอะไรเราก็เปิดคลิกเดียวนะคะสปริงเกอร์ก็ฉีดวนน้ำโอ้ยเราก็สบายไปอีกนะคะ นี่เป็นลูกแบบนี้เลยนะคะแตงกวาลูกใหญ่ๆ ดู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 บางท่านบอกว่าอุ๊ยฉันมีพื้นที่อยู่1ไร่ฉันจะปลูกดีไหม ลองดูนะคะบางท่านให้ความสนใจอยู่นะพืชระยะสั้น40วัน45วันเก็บเกี่ยวได้ไม่ใช่40วัน45วันเก็บเกี่ยวได้นะ ดูแลเขาดีๆหน่อยบางทีบางท่านบอกฉันปลูก45วันแล้วทำไมของฉันทำไมแบบก็ต้องดูแลเขาหน่อยอะไรก็แล้วแต่ต้องดูแลต้องใส่ใจดินดีปลูกอะไรก็งามนะ นี่ไปไกลๆสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ดูสิ บางท่านบอกอุ๊ยฤดูไหนถึงจะเหมาะว่าแต่มีน้ำเถอะถ้ามีน้ำอ่ะเราก็สามารถปลูกได้ทุกฤดูแต่ฤดูนี้เป็นฤดูฝนดังนั้นน้ำเราก็ไม่ค่อยรดบ่อยเท่าไหร่ค่ะ วันนี้นะคะดีมากดีมากๆเลยนะคะได้มาเยี่ยมพี่สาวแล้วก็ได้มาชมสวนแตงกวาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อท่านใดที่ชมคลิปอยู่นะคะอยากปลูกแตงกวาหรือท่านใดที่ชมคลิปอยู่แล้วแบบว่าอุ๊ยฉันอยากให้คนอื่นปลูกไม่ต้องเป็นฉันอย่างเงี้ยไปจ้างให้เขาปลูกได้อยู่แต่ต้องคำนวณค่าใช้จ่ายด้วยนะ ลืมถามพี่สาวเลยลืมถามว่าราคาแตงกวา1กระป๋องเท่าไหร่ไปดูร้านค้าเอานะบางท่านไปที่เขาขายเกี่ยวกับการเกษตรนั่นแหละมีเป็นกระป๋องกระป๋องอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าตาอะไร <laughs> ลืมถามเลย หรือบางท่านจะปลูกเป็นแตงกวาแบบว่าลูกเล็ก ๆ ก็ได้นะ ตัวนั้นคือไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะ ตัวนั้นคือแบบว่ากินอร่อยด้วย ลูกเล็ก ๆเขาเรียกที่บ้านเรียกอะไร แตงขี้ไก่เปล่าขี้ไก่โปไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่รู้อะแล้วแต่เขาเรียกอะไรก็ช่างเถอะนี่นะคะ แตงอันนี้ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย ถ่ายมาถ่ายไป แต่ก็นี่พามาชมแบบนี้เลยนะ ปลูกแบบว่าระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่เห็นไหม เดินวนไปวนมาเนี่ยเจ้าของสวนก็ยังไม่มาสักทีนะคะ เราก็เดินแบบระเหยรอยชายไปเรื่อยนะคะ ดูสิ นี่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 นะคะ พี่สาวก็มาโอ๊ยได้เก็บดอกเข็ม <laughs> ดอกเข็มหน้าสวนเขา สวยนะคะ สีสวยเลยดอกสีแดง ดูสิแปลงแตงกวานี่ ลืมบอกระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยเห็นไหม1 เมตรเศษๆก็ได้แล้วแต่ใครพื้นที่กว้างก็ตามกว้างนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเป๊ะๆเท่าไหร่เห็นไหมเราจะได้เดินสะดวกแล้วแต่เลย หรือบางท่านจะใช้แบบว่ากะเอาก็ได้นี่ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีทฤษฎีตายตัวจ้ะสำหรับการเกษตรนะคะ ต้องเป็นแบบว่าอาศัยทฤษฎีนิดนึงอุ้ยเยอะอยู่นะต้องเยอะบางทีต้องเยอะนะแล้วก็การปฏิบัติด้วยร่วมด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ชมคลิปนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพาชมสวนอื่นๆเป็นทางเลือกนะคะ ไปดูวิธีการปลูกอะไรใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตเอานะ <laughs> วันนี้พาชมเฉยๆเผื่อเป็นทางเลือกท่านใดที่จะทำการเกษตรค่ะ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ดินดีปลูกอะไรก็งาม แล้วก็ต้องอาจจะมีเขาพ่นหยกพ่นยาแล้วก็ไม่รู้อะไรเนี่ย แต่ว่าก็คือไปศึกษาข้อมูลเอานะ อันนี้พามาชมเฉยๆ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่จะชม โอ้ยลิ้นก็รัวๆ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้ก็เอากำลังใจดีๆสำหรับพืชระยะสั้น 45 วันแตงกวามาฝากทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า